ฮัลโหล ป้อมที่ดินสวยสายคลองมีที่แปลงสวยมาบอกนะจ๊ะ ไฟน้ำฟรี อยู่คลองหกคลองหลวงนะคะ ใกล้โรงพยาบาลแค่ สาม กิโลเมตร อยู่ที่ซอย เก้าสิบสอง นะคะ ตรงข้ามกับวัดพระหาร นี่คือถนนซอยนะคะ มีแหล่งชุมชนนะคะ บ้านเป็นระยะระยะนะคะ ไม่ได้ห่าง ไฟน้ำมีแล้วนะคะ แปลงที่ดินจะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ เมื่อเข้ามาทางปากซอยนะคะ ที่ดินเป็นท้องนานะคะ ตอนนี้ปลูกข้าวอยู่นะคะ ถมแค่ประมาณ สามสิบ เซนเท่านั้นนะคะ ถ้าซื้อที่ สามร้อยเก้าสิบสอง ตารางวานะคะ หน้ากว้างจะประมาณ สามสิบ เมตร ลึกเข้าไปที่ ห้าสิบสอง เมตร สวยเลยนะคะ แต่ถ้าเอาพื้นที่เต็ม เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ตารางวานะคะ หน้ากว้างจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ ลึกเข้าไปที่ ห้าสิบสอง เมตรนะคะ ซอยนี้นะคะ ซอย เก้าสิบสอง ทางป้อมได้ไปเช็คทางอบตแล้วนะคะ ถนนลาดยางจะเข้าปี หกเจ็ด นะคะ แล้วก็จะมีระบบท่อระบายน้ำด้วยในปี หกเจ็ด นะคะ แปลงนี้ราคานี้ สามร้อยเก้าสิบสอง ตารางวาในราคา หนึ่งจุดห้าเก้า ล้านบาท รีบเป็นเจ้าของนะคะ พอถนนคอนกรีตเข้าราคานี้ไม่ได้แล้วนะคะ